หนึ่งสองสามถ่ายแล้วนะ สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง siri โวยนะคะ โอเค มาเล่นกันเลย ไปกันไปกันไปกัน เราจะไม่ พอมมี่สวัสดีค่ะ <laughs> เอ้าเป็นอะไรอ่ะ โอ้ไม่มีอะไรเนาะพอมมี่เราสัตว์ช่วยเธอ เธอหวังว่าเธอจะช่วย <laughs> ยินดีต้อนรับสู่เดอะบาบาบาทักทายนะคนใหม่สิ ดีจ้ะ <laughs> เพื่อเริ่มต้นในการเริ่มต้นของเราได้แต่เล่นสมบัติของคุณเด็กทุกคนเด็กๆ ไปค้นหาค่าระบักที่อยู่รอบๆรอบๆนะ ตุ๊กตา หนึ่งสอง โอ้ยไม่เอาพอมี่ ไปสาม สี่ นี่นะฮะแป๊บเดียวเสร็จแล้ว เย้เสร็จแล้ว ทำได้ดีมากพวกคุณทำได้รับสิ่งที่เราต้องทำ ผมอยู่นี่รอผมด้วย อาเฮอาฮิอาฮิ <laughs> ชอบดีมากเลย เอาล่ะตอนนี้คุณตัดสินใจว่าคุณอยากทำอะไรต่อไปนี่ คุณต้องการไปเล่นฟุตบอลหรือไปผจญภัยรักคอสัตว์หรือไม่ มาโหวตกัน <laughs> เอาอันนี้นะเอาอันนี้แล้วกันนะคนจะ ผจญภัย เพราะว่าฉันอยากผจญภัยอย่างนั้นล่ะสร้างคอนเทนต์ แล้วบางคนต้องการไปผจญภัยอ่ะผจญภัยไปกันเถอะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวทำไมถึงมีเวลาว่า ใช่ คนอยากไปผจญภัยดังนั้นขอให้โชคดี ทุกคนจะที่จะได้ไม่ได้กลับบ้าน โอ้โห ผจญภัยกูนี่นะ เฮ้ย ดูฉันสิ แบบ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  ไปแบบ <laughs> เยอะเยอะเยอะชวนเช่นโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก ดูเลือดพี่ไอ้น้อง ก็ยังเต็มอยู่เลย ว้าวหงำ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  อร่อยอร่อย เรามานั่งที่ตรงนี้กันเถอะ <laughs> ดื่มน้ำสบาย รู้ไหมว่าหลังจากนี้อันนี้มันจะอยู่กับฉันตลอดกาลและฉันจะดื่มมันให้จนรำคาญ อร่อยอร่อย นอนไหนดี วันนี้เป็นวันที่ดีมาก ลืม เทใส่ตัวเองแล้วกันนะ เอาน้ำมาเทใส่ตัวเอง อร่อย อะไรอ่ะ ทุกคนพวก นั่นเสียงอะไร เราก็ไม่รู้เหมือนกันเบคอน บอนนี่ นั่นเธอเหรอ โอ้ my god ดึงดึงดึงเดเด วิ่ง เล่นแก โอ้เดินเดินเอา ตามกูเลย อ้าวมันนั่งละ โอ้ เชิญโอ้ my god ตบมือเลย นั่งอยู่บนอากาศได้ไงวะ หัวแหละ เนี่ย ก็บอกหัดไปนอนนอนเยอะหน่อยดินอนน้อยจังเลย โอ้ จบพาน มันไปละ <coughs> นี่เดี๋ยวตดให้เมง โอ้ย ทุกคนฉันได้ยินเสียงดังมาก <gasps> ไม่พวกเราถูกโจมตีด้วยสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวบ้าบ้าบ้า <laughs> อะไร ว้าวเด็กๆมีจินตนาการของช่างนั้นได้เหรอ อย่างไรก็ตาม มันเป็นตี 3ดังนั้นกลับไปนอน ไม่ ตดอีกรอบ ยินดี สวัสดีเด็กๆคริสต์มาสกำลังเข้ามาแล้ว ฉันรักคริสต์มาส ไปเราไปแต่งต้นไม้กันเถิดแต่งต้นไม้กัน ไปตกแต่ง เรียบร้อย อ่ะนี่ เย้ทุกคนทำได้ดีกับต้นไม้ ความนี้ ตอนนี้เรามีจิตวิญญาณของคริสต์มาสมาอยู่กับเราแล้ว มีขยะเยอะมากรอบ เดินข้างๆน่ะ แต่มันต้องสะอาดแล้วดังนั้น โอ้โหเค้กก็มา รองเท้าก็มี ขยะพวกอันนี้ก็มา ไม่มีแล้วนี่ โอ้ดีคนทุกคนยอดเยี่ยมเก็บขยะทุกคนได้สมควรตอบแทนน่ะ
นั้น
เธอเคยแต่ ตอนนี้ฉันต้องไปหยิบลูกอม ให้เราแบ่งปันน่ะ
ดูฟิลเตอร์แจ็คแล้วดูฟิลเตอร์ต่อ
รอที่นี่แหละเดินไปรอบๆ ไปไหน คะ
เดิม
โอเค พอนี้ไปแล้วเราต้องควรทำไงดี
ไอ้ที่คนเดิมโอ๊ะตอนนี้เหรอ
ตอนนี้นะคะมีคนกำลังออกคลิปต่อหนูนะคะหนูจะได้มีเพื่อนแล้ว แค่ออกคลิปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไปดูกันเถอะ พวกเราอยู่ที่ไหน เงียบน้อยพวกกำลังถ่ายคลิป โอ้ไม่น้ำไหลลงผ่านแล้วเราต้องออกไปจากที่นี่รวดเร็ว ว้ารีบไป รีบไป รีบไป <laughs> รีบรีบ โอ้ เร็วคุณเฮ้ยพี่ <laughs> โอเคตอนนี้มีคนกวนเราละ เงียบไปเลยทำไมจะได้มีคน มาเป็นเพื่อนเราอยู่ ว้าวเกือบไปแล้วว้าวรสชาติน้ำมันจะเป็นยังไงไม่เอาเลยอะ เราต้องผ่านระวานนี้ขึ้นไปด้านบนโอ้ยาก ยาก speedrun
อ๋อ
ความ speedrun ของเราโอ้
คนเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อเพิ่งรู้ว่าระวามันขึ้นวะ
เดือนที่แล้วอะนะ
เธอก็คงจะเล่นในคอมสินะ
5 เดือนที่แล้ว
โอ้โหไงโนเฟปิฟาดแบ ดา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  โอ้โหเฉียวหน้าไปนิดเดียว
คนละคน คนหน้าแต่ไม่ยาวขนาดนี้
เอาล่ะ เราต้องส่องท่อระบายอากาศ
แต่คนละคนแต่แบบนี้
เราไปทางนี้เถอะ
ไม่คนนั้นเหรอวะ คนละคนดิ
ดูสิ ดูเหมือนว่าเรากำลังอยู่ในกระคอสัตว์บางอย่าง พวกเรา เอา ขอถ่ายคลิปสักนิดนึงนะครับ
คนละคนคนละคน
เดี๋ยวก่อนเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
เนี่ย
เอาแล้วตัวฉันหาย
แฟนกับคนที่ทำให้หัวใจกลับมาเกิดได้ค่ะ คนละคนอ๋อ อันนี้คืออ๋อ
อีกกาแฟมากินละ
อ๋อสร้างแบบใหม่อ๋อ
โอ้โห
อ๋อสร้างแบบใหม่
เดี๋ยว เอ๊ะ
กูดามเจอแหละไอ้สัส
เพื่อนจะตายละ
มึงรู้ได้ไง
ตายซะ
ใหญ่อยู่ก็หนาจังนะหนาจังคะ
เออ นี่ นี่
แกมันกูเลยไม่ได้
ไปไม่ได้ใช่ไหม ต้องเจอ
เด็กก็โดนทิ้งเด็กก็โดนทิ้ง
เก๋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 ไง
เด็กก็โดนทิ้ง
เรียกตำรวจ
แต่เด็กก็โดนทิ้ง
โอ้ อืออืออือดีจัง ขอโทษ เราไม่ปล่อยคุณให้อย่างนี้ปึ๊บ มา ดีเราทำ บันทึกวันเย็ด นั่นไม่น่าเชื่อ คุณทำได้ดีทุกคน จบแล้ว มาขอหามุมก่อน
ยังไม่ถึงเดือนเลยนะ ลบก่อนลบก่อนเดี๋ยวเขาหาว่ากูนี่
ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ